せーの。เด็กหญิง นิยาย
อย่าเพิ่งกดข้าม แวะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กดนะคะ กดหรือยัง กดให้หน่อยนะ
หนีตายตัวร้ายสวมรอย บทที่ยี่สิบเจ็ด ขณะเดียวกัน อาไปก็สวมหน้ากากหนังมนุษย์ ปลอมตัวเป็นเจ้าหน้าบาก แล้วใช้ผ้าปกปิดใบหน้า เดินเข้าหออี้หงอย่างเปิดเผย เขาใช้ตัวเองเป็นเหยื่อล่อนักฆ่าของตวนอ๋องมาได้สำเร็จ เป่ยโจวที่ปลอมตัวเป็นมามา รู้ว่าจับโจรต้องจับหัวหน้า จึงเจตนาเล่นงานหัวหน้านักฆ่า บีบให้เขาเปลี่ยนอาวุธที่จะใช้เป็นมีดที่เตรียมไว้ก่อนหน้านี้ มีดเล่มนี้ถูกเขาทำขึ้นเป็นการเฉพาะ หวีหว่านอินรู้ว่าเป่ยโจวเป็นอัจฉริยะด้านการประดิษฐ์กลไก จึงเล่าเรื่องมายากลที่เธอเคยเห็นให้เป่ยโจวฟัง หลังจากฟังเข้าใจแล้ว เป่ยโจวก็ประดิษฐ์มีดที่สามารถยืดหดได้ออกมา เมื่อปลายมีดสัมผัสถูกสิ่งของที่มีพื้นผิวแข็ง ก็จะหดตัวเข้าไป ดูเหมือนแทงเข้าเนื้อเหยื่อ แต่ความจริงปลายมีดหดกลับเข้าไปในด้าม ตรงด้ามมีดยังมีถุงเลือดซ่อนอยู่ เมื่อได้รับแรงกระแทก ถุงก็จะแตก ทำให้ดูเหมือนมีเลือดไหลออกมาจริงๆ หลายวันมานี้อาไปพยายามฝึกฝนเพื่อให้ดูสมจริง อีกทั้งยังต้องเปิดจุดอ่อนให้อีกฝ่ายแทง เป็นการเล่นละครตบตาให้ดูสมจริง ท่ามกลางความวุ่นวาย ต่อให้สายลับของตวนอ๋องแอบมองอยู่ไกลๆ ก็จะเห็นเขาถูกทำร้ายและมีบาดแผลตามตัว สุดท้ายก็ตายไปพร้อมกับนักฆ่าทั้งหมด แม้อาไปจะมีฝีมือสูงส่งขนาดไหน แต่การถูกนักฆ่าจำนวนมากรุมทำร้าย ก็ย่อมได้รับบาดเจ็บ เพียงแต่เป็นอาการบาดเจ็บเล็กน้อยเท่านั้น หลังจากอาไปแกล้งตาย คนของหอคณิกาก็เข้ามาลากตัวเขาออกไป จากนั้นก็แอบเปลี่ยนตัวกับศพเจ้าหน้าบาก แล้วนำไปยังตรอกด้านหลัง อีกทั้งยังเก็บอาวุธในที่เกิดเหตุจนหมดสิ้น เมื่อสายลับของตวนอ๋องตามไป ก็จะพบกับศพของเจ้าหน้าบาก ส่วนบาดแผลบนตัวศพก็เกิดจากฝีมือของเป่ยโจวที่กระหน่ำแทงไปตามจุดสำคัญก่อนจะตาย ทำให้หวู่โจวไม่พบความผิดปกติใดๆ แผนการนี้นอกจากจัดการนักฆ่าที่เป็นเสมือนแขนขาของตวนอ๋องได้จำนวนหนึ่งแล้ว ยังทำให้ไทเฮาเกิดความโกรธแค้น และหาทางเล่นงานตวนอ๋องอีกด้วย อีหว่านอินชม ยังไงนายก็ร้ายกาจกว่า ฉันแค่คิดจะให้อาไปกับเป่ยโจวร่วมมือกัน ใช้มายากลตบตาคนของตวนอ๋อง แต่นายกลับนึกวิธีสร้างสถานการณ์ โยนความผิดให้ตวนอ๋อง และยังกำจัดเจ้าหน้าบากไปพร้อมกันด้วย พูดออกไปแล้วก็รู้สึกแปลกใจ จริงสิ ทำไมนายถึงรู้ว่าไทเฮามีองครักษ์ที่มีแผลเป็นบนใบหน้าล่ะ แถมยังรู้ว่าเขามีรูปร่างใกล้เคียงกับอาไปอีกด้วย จำได้ว่านิยายไม่ได้เขียนถึงตัวละครนี้นี่นา อยู่มานาน ไม่แปลกที่จะรู้ความลับบางอย่าง เซียโหตั้นคิด ตอบอย่างไม่ใส่ใจ องครักษ์เงาที่ฉันเลี้ยงไว้ ไม่ได้เลี้ยงให้เสียข้าวสุกหรอกนะ พวกเขาต้องคอยจับตามองไทเฮาเหมือนกัน ฉันคงจะลืมบอกเธอไป หืม หวีหวานอินชะโงกหน้ามาใกล้ รีตามองเขาอย่างคาดคั้น ประธานตั้น นายยังมีเรื่องที่ไม่ได้บอกฉันอีกเยอะเหมือนกันนะ เซียโหตั้นสูงกว่าหวีหวานอินหนึ่งช่วงศีรษะ พอหวีหวานอินชะโงกหน้ามาใกล้ เธอก็ต้องเงยหน้าขึ้นมอง เซียโหตั้นฟังออกว่าอีกฝ่ายแกล้งทำเป็นสงสัยเพื่อหยอกล้อ เขารู้สึกร้อนวาบขึ้นมาจนถึงต้นคอ ลูกกระเดือกขยับขึ้นลง หวีหวานอินยิ้มกว้างอย่างอดไม่ได้ อยากจะหยอกเขาเล่นอีกสักสองสามประโยค แต่เขากลับถามเธอด้วยสีหน้าราบเรียบ อยากรู้อะไรล่ะ หวีหวานอินผิดหวังเล็กน้อย ถอยหลังออกมาก้าวหนึ่ง อยากรู้ว่านายให้อาไปไปทำภารกิจอะไร สีหน้าของเซี่ยโหตั้นยังคงสงบราบเรียบ หรือเธอไม่อยากให้เขาไป ทิวทัศน์ข้างถนนหลวงในยามเย็น มีแต่ต้นไม้ใบหญ้าที่ขึ้นหรอมแหรม ไหวเอ็นไปตามแรงลม เป่ยโจวเอ่ยขึ้น เจ้าไม่มีม้าหรือรถม้า แล้วจะไปไหน แม้ว่าการแสดงละครฉากนี้จะเป็นไปตามแผนที่วางไว้ แต่ตวนอ๋องเป็นคนจิตใจซับซ้อนและละเอียดรอบคอบ อาจยังไม่ตายใจเสียทีเดียว ดังนั้นอาไปต้องแสดงให้ถึงที่สุด ด้วยการออกจากเมืองหลวง ไม่เช่นนั้นเกิดสายลับของตวนอ๋องเห็นคนรูปร่างสูงใหญ่อย่างเขา ยังวนเวียนอยู่ในวัง ทุกสิ่งที่ทำไปก็จะกลายเป็นศูนย์เปล่า ตอนนี้ผู้บัญชาการทหารรักษาพระองค์ กลายเป็นคนของตวนอ๋องไปแล้ว ทหารประจำประตูเมืองยังไม่ได้รับคำสั่งให้ค้นหาตัวอาไป แต่ถ้าจะให้เขาออกนอกเมืองเพียงคนเดียว ก็จะดูสะดุดตาเกินไป จึงต้องดึงเป่ยโจวมาช่วย อาไปหัวเราะ ข้าจะหาบ้านชาวนาพักอาศัยอยู่ระยะหนึ่ง รอจนพรรคพวกมาสมทบแล้วค่อยออกเดินทาง เป่ยโจวแปลกใจ พรรคพวก ทำไมถึงไม่เคยได้ยินเจ้าพูดว่ายังมีพรรคพวกอีก อาไปได้แต่ยิ้ม เป่ยโจวตบไหล่เขาเบาๆ เจ้าหนูนี่ แค่ไม่กี่วันก็ได้รับความโปรดปรานจากฝ่าบาท ถึงกับมีคำสั่งลับที่แม้แต่ข้าก็บอกไม่ได้เชียวหรือ ท่านไปถามฝ่าบาทเองสิ อาไปโยนปัญหาคืนให้เซี่ยโหตั้น เอาละอย่างไรเสียข้าก็ช่วยอะไรไม่ได้ เป่ยโจวพูดอย่างเคร่งขรึม สถานการณ์ของฝ่าบาทตอนนี้อันตรายมาก เจ้าเองก็เพิ่งลงเขามา จะทำอะไรก็ต้องระมัดระวังตัวให้มาก คิดให้ดีก่อนลงมือ อย่าทำให้ฝ่าบาทผิดหวัง เจ้าต้องดูแลตัวเองให้ดี อย่าให้อาจารย์ของเจ้าเป็นห่วง อาไปตะลึง ก่อนเอ่ยอย่างซาบซึ้งใจ ศิษย์พี่ ความจริงอาไปลงเขามาได้ห้าปีแล้ว อีกทั้งยังรู้จักและติดต่อกับเซี่ยโหตั้นมาแล้วห้าปี ตลอดห้าปีมานี้ เขาทำภารกิจที่ยาวนานอยู่เรื่องหนึ่ง เป็นภารกิจที่ต้องเตรียมแผนงานระยะยาว จนมาวันนี้ ภารกิจที่ได้รับนับว่าลุล่วงไปแล้วบางส่วน เขาจึงเข้าเมืองเพื่อปรึกษาแผนการขั้นสุดท้าย แต่เรื่องนี้จะบอกให้คนอื่นรู้ไม่ได้ รวมถึงศิษย์พี่ที่ได้มาอย่างไม่คาดฝันคนนี้ด้วย เป่ยโจวหัวเราะ ฮ่าฮ่าฮ่า เรียกอีกทีสิ แต่ครั้งนี้อาไปไม่เรียกแล้ว กระดากปากอย่างไรก็ไม่รู้ รอให้ท่านเปลี่ยนชุดเป็นบุรุษก่อนดีกว่า เป่ยโจวเลิกคิ้ว ทำไม ข้าแต่งเป็นสตรีแล้วมีปัญหาตรงไหน อาไปแสดงสีหน้าที่ยากจะบรรยายความรู้สึกออกมาได้ จะพูดอย่างไรดี เดิมหน้าตาของท่านก็ดูหล่อเหลาเอาการ แต่พอแต่งหน้าทาปาก เออ เป่ยโจวสะกดความไม่พอใจเอาไว้ ทำหน้าตาเรียบเฉยพลางโบกมือไล่ เฮ้อ ไปได้แล้ว ฉันให้เขาไปหายารักษาโรคปวดหัวเท่านั้น เซียโหตั้นตอบเสียงเรียบ หวีหวานอินแปลกใจ หายา ทำอย่างกับเป็นความลับอะไรหนักหนา แค่ไปหายาจริงหรือ นายใช้ให้คนมีฝีมือระดับนั้นไปหายาเนี่ยนะ ไม่คิดว่าตัวเองใช้ทรัพยากรมนุษย์สิ้นเปลืองไปหน่อยหรือ เซียโหตั้นตอบด้วยสีหน้าเฉยเมย เขาเป็นวรยุทธ์ อาจจะหายาที่เป็นสูตรลับเฉพาะในยุทธภพได้ สายตาของเขากวาดมองไปยังด้านข้างอย่างรวดเร็ว หวีหวานอินไม่หันกลับไปมองก็รู้ว่าเขามองนกแกะสลักที่วางไว้อยู่บนหัวเตียงตัวนั้น ไม่ต้องเสียใจนักหรอก ต่อไปพวกเธอยังมีโอกาสได้พบกันอีก ได้กลิ่นหึงหวงที่คุ้นเคยโชยมาแล้ว อ่า มีอารมณ์หึงหวงกันบ้างก็ไม่เลว หวีหวานอินคิด เธอยังไม่ทันคิดคำพูดตอบโต้ เซียโหตั้นก็เบนสายตากลับมาพูดขึ้นว่า เมื่อครู่ได้จดหมายจากวังเจ้า เขาแจ้งว่าอีกประมาณหนึ่งเดือนจะออกจากชายแดนเข้าไปแคว้นเชียง ก่อนจะเข้าสู่แคว้นเยียน จงใจเปลี่ยนเรื่องคุยชัดๆ แคว้นเชียงเป็นแคว้นเล็ก ใช้เวลาเพียงหนึ่งเดือนก็เดินทางข้ามผ่านได้ ถ้าทุกอย่างราบรื่น ต้นฤดูใบไม้ร่วง เราก็น่าจะได้ข่าวจากแคว้นเยียนแล้ว หวังว่าภัยแล้งคงไม่ได้เกิดขึ้นในปีนี้นะ ไม่อย่างนั้นถึงจะได้เมล็ดพันธุ์ข้าวฟ่างมาก็คงไม่ทันการ เซียโหตั้นขมวดคิ้วอย่างเป็นกังวล ถ้าปล่อยให้อีหวานอินวิเคราะห์เรื่องภารกิจของอาไปต่อ เกรงว่าเธอคงจะจับพิรุธอะไรบางอย่างได้ ดังนั้นต้องดึงความสนใจของเธอไปเรื่องอื่นก่อน เซียโหตั้นบอกกับตัวเอง หวีหวานอินนิ่งเงียบไปชั่วอึดใจก่อนจะตอบ เฉินจินเทียนบอกว่าดูจากปริมาณน้ำฝนในปีนี้แล้วไม่น่าจะเกิดภัยแล้ง งั้นก็ดี เซียโหตั้นไม่เปิดโอกาสให้เธอได้พูดต่อ เขามุดเข้าไปในอุโมงค์ใต้ดิน พูดถึงเฉินจินเทียน ฉันนัดพวกเขามาประชุมลับ นี่ก็ใกล้จะถึงเวลาแล้ว เธอจะไปด้วยกันไหม หวีหวานอินมองแผ่นหลังของเขาอย่างงุนงง ก่อนหน้านี้ทำไมเธอถึงไม่รู้สึกว่าเขาเป็นคนที่เข้าใจยากอย่างนี้นะ ช้าก่อน เป่ยโจวเรียกอาไปอย่างอดไม่ไหว เจ้าว่าหวีหวานอินเป็นอย่างไร อาไปมีสีหน้าตะขิดตะขวงใจ จำเป็นต้องคุยเรื่องนี้ด้วยหรือ เป่ยโจวตอบ วันนั้นที่เจ้าคุยกับฝ่าบาทอยู่กลางลาน ข้าบังเอิญได้ยินมาบ้าง เจ้าชวนหวานอินไปกับเจ้า ไม่น่าจะเป็นเพราะความชื่นชอบที่เจ้ามีต่อนางเท่านั้นกระมัง อาไปถอนใจยาว ท่านยังจำจดหมายของอาจารย์ฉบับนั้นได้หรือไม่ สีหน้าเป่ยโจวแปรเปลี่ยนไปเล็กน้อย พึมพำเบาๆ ดาวไฟหยุดนิ่ง ดีร้ายห่างกันเพียงขีดขั้น ห้าดาราเรียงตรงกัน อาไปมองเป่ยโจวด้วยสีหน้าเคร่งเครียด เป่ยโจวตัวเย็นวาบ เงยหน้ามองท้องฟ้าแล้วเอ่ย แต่จากนั้นก็มีคำว่า อนาคตจึงเรืองรองไม่ใช่หรือ เพราะไม่รู้แน่ชัด ถึงได้บอกว่าดีร้ายห่างกันเพียงขีดขั้นอย่างไรเล่า ยังมีเรื่องที่อาจารย์เจ้าไม่รู้อีกหรือ อาจารย์เคยทำนายชะตาชีวิตให้กับฝ่าบาท แต่ไม่ได้บอกผลการทำนายให้ข้ารู้ บอกเพียงว่าพวกเขาสองคนมีเวรกรรมพัวพันกันมากมาย จนเหมือนมองบุปผาผ่านม่านหมอก เห็นแค่ภาพเลือนราง แต่ข้าเดาว่าผลที่ได้น่าจะร้ายมากกว่าดี อีกทั้งยังร้ายมากเสียด้วย ตั้งแต่นั้นมา อาจารย์ก็เหมือนคนที่ใช้ความคิดอยู่ตลอด สุดท้ายก็ไล่ให้ข้าลงเขาไป อาไปไม่ได้เล่าถึงประโยคต่อไป ที่อาจารย์พูดให้ฟังว่าเวรกรรมพัวพัน อดีตมิได้อยู่ในที่แห่งนี้ แต่เดิมทั้งสองคนก็ไม่ใช่คนในโลกใบนี้ ดังนั้นจึงยากจะทำนาย อาไปนึกถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อห้าปีก่อน เป็นเหตุการณ์ที่เขาพบกับเซียโหตั้นเป็นครั้งแรก ตอนนั้นเขายังอายุน้อย ใจร้อนและมุทะลุ อีกทั้งยังหยิ่งทะนงในตัวเอง แม้ได้รับคำสั่งจากอาจารย์ให้มาช่วยเหลือฮ่องเต้ แต่ในใจของเขากลับไม่ได้เห็นตำแหน่งของฮ่องเต้อยู่ในสายตา พอเขาแอบเข้าวังหลวงและเจอกับฮ่องเต้ตัวจริง ก็ยิ่งเกิดความดูแคลน เพราะฮ่องเต้ที่เขาเห็นเป็นเพียงเด็กหนุ่มที่อายุใกล้เคียงกับเขา แม้ใบหน้าที่หลับอยู่นั้นจะหล่อเหลาอย่างหาตัวจับยาก แต่ก็ซีดขาวราวกับร่างไร้วิญญาณ เป็นเหมือนหุ่นไม้ที่ถูกชักเชิดได้ตามอำเภอใจ อาไปเห็นเขาหลับอย่างไร้การป้องกัน ก็อดหัวเราะเยาะไม่ได้ ฮะ อาจารย์พูดเสียหน้าตื่นตาตื่นใจ จนข้านึกว่าเจ้าเป็นภูตผีปีศาจที่ร้ายกาจเสียอย่างนั้น เด็กหนุ่มบนเตียงตอบทั้งๆที่ยังหลับตา ทางที่ดีก็อย่าขยับตัว พริบตานั้นเองที่อาไปรู้สึกเย็นวาบที่ต้นคอ เขาได้ยินเสียงสายธนูถูกขึงให้ตึงจากด้านหลังเบาๆ เด็กหนุ่มยังกล่าวต่อไปราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น ถ้าเจ้าขยับ สายธนูจะดีดตัว แล้วข้าจะต้องใช้เวลาอีกเป็นเดือน กว่าจะทำมันขึ้นมาใหม่ได้ ตอนนั้นอาไปแทบไม่กล้าหายใจ เด็กหนุ่มคนนั้นลืมตา มองตรงมายังเขา ทันทีที่เด็กหนุ่มลืมตา จากหุ่นเชิดที่ไร้วิญญาณ ก็กลับกลายเป็นอสรพิษร้าย ที่กำลังแลบลิ้นใส่ศัตรู ดวงตาของอีกฝ่ายดำสนิทจนแทบไม่มีแสงสะท้อน เมื่อมันอยู่บนใบหน้าซีดขาวเหมือนคนป่วย ก็คล้ายกับปากทางเข้าประตูนรก ที่ตั้งอยู่ท่ามกลางทุ่งดอกไม้ที่ผลิบานในฤดูวสันต์ อาจารย์ของข้ากล่าวไม่ผิด ต่อมาเมื่อเขาทำความเข้าใจในตัวเซี่ยโหตั้น และรับรู้เรื่องราวของอีกฝ่าย ความหวาดกลัวที่เกิดขึ้นในครั้งแรกก็ค่อยๆจางหายไป กลายเป็นความนับถือที่อีกฝ่ายยอมอดทนอดกลั้นใช้ชีวิตมาอย่างยากลำบาก สุดท้ายแล้วจึงยินยอมพร้อมใจที่จะทำงานให้ แต่มาตอนนี้เมื่อคิดย้อนไปถึงความรู้สึกแปลกๆที่เกิดขึ้นยามพบกันครั้งแรก คิดว่าน่าจะเป็นปฏิกิริยาตอบสนองที่มีต่อสิ่งมีชีวิตคนละประเภท ที่น่าแปลกยิ่งกว่าก็คือ เขากลับไม่รู้สึกแปลกๆกับหวีหวานอิน แม้นางจะมาจากโลกอีกใบ แต่กลับมีความอ่อนโยน ไร้พิษสง เหมือนว่านางไม่เคยสร้างป้อมปราการป้องกันตัวเองมาก่อน เขาเข้าใจดีว่าเหตุใดเซี่ยโหวตั้นจึงให้ความสำคัญกับนาง แต่เพราะประสบการณ์เลวร้ายที่เคยพบเจอ เขาจึงไม่อยากให้หวีหว่านอินอยู่ในวังหลวง อาไปคิดในใจ แต่ไม่ได้พูดกับเป่ยโจวแม้แต่คำเดียว เมื่อคิดถึงเป่ยโจวที่เห็นเซี่ยโหวตั้นเป็นเหมือนลูกแท้ๆของตัวเอง ให้ความรัก ให้การปกป้องไปเสียทุกอย่าง ก็รู้สึกปวดใจแทน ข้าได้ยินอาจารย์เล่าเรื่องของศิษย์พี่ ท่านรู้สึกว่าฝ่าบาทเป็นคนอย่างไร เป่ยโจวตอบ ลูกชายของนานเอ๋อย่อมเป็นคนดี แต่ว่าเขาไม่ใช่ลูกของคนที่ท่านรู้จัก แต่เป็นวิญญาณที่มาจากโลกอื่นนะสิ ภายหน้าหากท่านรู้เรื่องนี้แล้วจะเสียใจหรือไม่ อาไปคิด แต่เพราะเป็นห่วงเซี่ยโหวตั้น อาไปจึงไม่ต้องการทำให้เป่ยโจวเกิดความคลางแคลงใจ เขายุติบทสนทนาในเรื่องนี้ ด้วยการกล่าวอำลาเป่ยโจว แล้วหมุนตัวเดินจากไป ชีวิตในตำหนักเย็นของอีหว่านอิน เปรียบเหมือนคนลาพักร้อนจากงานประจำ ไม่ต้องลุกแต่เช้าไปแสดงความเคารพไทเฮา ไม่ต้องรับมือกับการชิงดีชิงเด่นของสตรีในวังหลัง ไม่ต้องเจอหน้าตวนอ๋องที่แซงวางท่าว่าตนเองอย่างรู้ดินฟ้า เธอจึงใช้ชีวิตได้อย่างสุขกายสบายใจ แต่ความจริงแล้วชีวิตทาสบริษัทมีช่วงเวลาพักร้อนที่ไหนกัน คิดจะพักก็ยังต้องเข้าร่วมประชุมลับอยู่ดี หวีหว่านอินไม่อยากขาดงาน แต่จะให้เพื่อนร่วมงานทั้งหลายตบเท้าเข้ามาประชุมที่ตำหนักเย็นก็คงไม่เหมาะ เลยจำต้องมุดอุโมงค์ลับออกไปร่วมประชุมด้วย แต่อุโมงค์ลับแห่งนี้เพิ่งขุดขึ้นมา จึงยังไม่เรียบร้อยดี แม้บรรดาองครักษ์เงาจะช่วยกันขุดจนเป็นรูปร่าง ให้พอใช้งานได้แล้ว แต่ก็ต้องใช้วิธีคลานผ่านออกไป แต่ละครั้งที่ออกไปด้านนอก หวีหว่านอินต้องใช้แรงกายแรงใจค่อนข้างมาก ทางออกอีกด้านของอุโมงค์ลับอยู่ใต้แท่นบรรทมของเซี่ยโหวตั้น ก่อนหน้านี้หลี่อินซีได้ยินข่าวว่าหวีกุ้ยเฟยถูกส่งเข้าตำหนักเย็น ต้องอยู่อย่างยากลำบากก็รู้สึกตกใจ เขานึกถึงบุญคุณที่นางช่วยชีวิต จึงคิดหาวิธีเกลี้ยกล่อมฮ่องเต้เพื่อช่วยนางออกมา แต่อีกใจก็รู้ว่าตนเป็นขุนนาง ไม่ควรยุ่งเกี่ยวกับสตรีจากตำหนักใน หลี่อินซีตัดสินใจไม่ถูกว่าควรเห็นแก่คุณธรรม หรือยึดมั่นตามกฎระเบียบ แต่พอก้าวเข้าไปในตำหนักบรรทมของฝ่าบาท กลับเห็นอีกุ้ยเฟยที่ได้ข่าวว่าถูกลดขั้นเป็นผิน และถูกขังอยู่ในตำหนักเย็น นั่งอยู่ข้างกายเซี่ยโหตั้นอย่างไม่ทุกข์ไม่ร้อน อีหวานอินสวมชุดที่ตัดเย็บด้วยผ้าเนื้อหยาบ ปักปิ่นไม้ตามแบบฉบับของนางในที่ถูกส่งเข้าตำหนักเย็น ใบหน้าปราศจากแป้งหรือแต้มชาติ ซ้ำยังมีเศษดินติดอยู่ ดูตกต่ำจนคนมองน้ำตาแทบร่วง ทว่าสีหน้าของนางกลับสงบนิ่ง กำลังนั่งปัดฝุ่นที่ติดตามตัวพลางกล่าว ไม่ต้องสนใจข้า พวกท่านคุยกันได้เลย หลี่อินซีมองเซี่ยโหตั้น เซี่ยโหตั้นเลื่อนจานผลไม้ให้อีหวานอิน จากนั้นก็หันมากล่าวกับคนอื่นๆ โดยไม่สนใจหญิงสาวอีก มีอะไรก็ว่ามา หลี่อินซีมองสหายที่นั่งติดกัน เฉินจินเทียนและเอ๋อหลันนั่งมองเหตุการณ์ตรงหน้าอย่างเงียบๆ ไม่ได้ซักถามว่าเหตุใดอีหวานอินจึงอยู่ที่นี่ อีกทั้งไม่แสดงความคิดเห็นถึงสภาพของนาง ทำราวกับภาพที่เห็นเป็นเรื่องปกติ วันนี้เฉินจินเทียนมีข้อมูลมารายงาน หลังจากกลับไปครั้งก่อน กระหม่อมได้รวบรวมข้อมูลและจัดทำรายละเอียดเกี่ยวกับพืชที่ปลูกตามภูมิประเทศอันหลากหลาย เพื่อศึกษาว่าพวกมันจะให้ผลผลิตในช่วงหน้าแล้งได้สักเท่าไหร่ ฝ่าบาทสามารถตรวจสอบปริมาณการเก็บเกี่ยวพืชผล จากยุ้งฉางหลวงในแต่ละแห่งว่ามีจำนวนเท่าไหร่ จากนั้นเราจึงจะสามารถประมาณการได้ว่าเมื่อภัยแล้งมาถึง เราจะส่งเสบียงไปช่วยประชาชนในแต่ละพื้นที่เท่าไหร่ดี หวีหวานอินหยิบลูกท้อใส่ปาก หยิบพู่กันมาจดรายละเอียดอย่างคล่องแคล่ว ลำบากใต้เท้าเฉินแล้ว เฉินจินเทียนค้อมตัว เป็นสิ่งที่กระหม่อมควรทำ ถ้าอย่างนั้นข้าจะแกล้งทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นก็แล้วกัน หลี่อินซีพูดในใจ เรื่องของแคว้นเยียน เซียโหตั้นไม่ได้ฝากความหวังไว้กับการเจรจาทางการทูตทั้งหมด ชาวเยียนป่าเถื่อนล้าหลัง ต้องการรุกรานต้าเสียที่เจริญรุ่งเรืองกว่า ช่วงที่ต้าเสียเข้มแข็งก็สงวนท่าที ใช้การแต่งงานเชื่อมไมตรีรักษาความสุขสงบเอาไว้ก่อน แต่เมื่อใดที่รู้ว่าต้าเสียเกิดความขัดแย้ง และแย่งชิงอำนาจกันภายใน ก็จะกรีธาทัพเข้ามารุกรานทันที เนื้อหาในนิยายต้นฉบับเขียนไว้ว่า หลังจากเซี่ยโหตั้นตาย ฮ่องเต้แคว้นเยียนส่งกองทัพเข้ามาโจมตีต้าเสียในช่วงภัยแล้งพอดี พวกเขายังทำศึกกับตวนอ๋องอยู่ระยะหนึ่ง ถ้าหากการเจรจาทางการทูตไร้ผล ก็ย่อมไม่อาจหลีกเลี่ยงสงคราม พวกเขาต้องเตรียมตัวให้พร้อม เตรียมเสบียงอาหาร และที่ทางให้ชาวบ้านอพยพยามภัยแล้งมาถึง อีกทั้งยังต้องเตรียมความพร้อมของกองทัพ ไม่ว่าจะเป็นด้านเสบียงหรืออาวุธ เพื่อรับมือกับสงครามที่อาจเกิดขึ้นได้อย่างทันท่วงที เฉินจินเทียนรายงานต่อด้วยน้ำเสียงเนิบช้า ตั้งแต่ฝ่าบาทรับสั่งให้ลดการเก็บภาษีอากร ลดค่าเช่าที่นา และเปิดสัมปทานเกลือ พวกชาวบ้านก็มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น วันก่อนแม่ทัพเหยารายงานว่า ตอนนี้ชาวบ้านในเขตพื้นที่ชายแดน เริ่มทยอยปลูกข้าวฟ่างกันแล้ว รอให้เก็บเกี่ยวได้สักหลายรอบเสียก่อนเถอะ ต่อให้แคว้นเราจะหาซื้อเมล็ดพันธุ์จากแคว้นเหยียนไม่ได้ แต่ก็น่าจะมีผลผลิตของตัวเองมากพอจะรับมือกับภัยแล้ง เมื่อเอ่ยถึงแม่ทัพเหยา หลี่อินซีก็พ่นเสียงขึ้นจมูกอย่างดูแคลน ฮะ คำพูดของคนผู้นั้นเชื่อถือไม่ได้ แม่ทัพเหยาเป็นผู้นำของกองทัพฝ่ายขวา ประจำการอยู่ชายแดนใต้ ว่ากันตามหลักแล้ว ควรมีชื่อเสียงเคียงคู่กับแม่ทัพลั่ว แต่เขาแตกต่างจากเทพสงครามอย่างแม่ทัพลั่วโดยสิ้นเชิง เพราะตำแหน่งของเขาไม่ได้มาจากผลงานการทำศึก ทว่ามาจากการสืบทอดบรรดาศักดิ์จากบรรพบุรุษ ชายแดนใต้สุขสงบมานาน ส่งผลให้แม่ทัพเหยาตัวอ้วนกลม ช่วงที่เขากลับมารายงานสถานการณ์ชายแดนในราชสำนัก ยังถูกเซี่ยโหตั้นประชดไปหลายคำ
ปลดล็อกตอนต่อไป ฟังต่อทันทีไม่ต้องรอ สมัครสมาชิกพรีเมียม ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวกสามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ